โอเคปะ ใช่นะ รุ่นแรกเชื่อไหม เชื่อไหมผมจะบอกอะไรให้คุณฟัง รุ่นแรกอ่ะคือกลุ่มเขย่ายักษ์เทาบ้องนะชมิปดัชนะ รุ่นแรกอ่ะ รุ่นแรกของทิสตอตอ่ะ ผมแบบโคตรเซอร์ไพรส์เลยเพราะว่าอะไร เพราะผมลืมไปหมดแล้ว พระเจ้าเห่าเลยนะ แล้วเนี่ยเดี๋ยววันนี้จะต้องไป อะไรอ่ะไปมาดิคาร์บอ่ะ แล้วต้องไปทำอะไรแบบนี้สับบ้องอ่ะสับบ้องอ่ะ สับบ้องชมิปดัชคัตคราม ยูชคัส รุ่นสองน่าเป็นกระดานเนอะใช่ไหมครีมว่าไง รุ่นสองเป็นกระดานปะ เพราะรุ่นแรกๆมันยังไม่มีกระดาน โอ้เดี๋ยวเอาริมถนนก่อน ปุ๊บ มีเอื้อด้วยนะมีเอื้อ แบบเกมอ่ะในเกมอ่ะ โอ้ย โอ้โหถุงอยู่ไหนวะเนี่ย กะว่าจะเอากองนี้ให้เสร็จแต่ว่าเอาบนถนนแล้วกันเนาะ เพราะว่าต้องเตรียมตัวไปเดินทางไป สกีฮู ครับ มาพัสดุมาส่งครับ โอ้ย ขอบคุณครับลูกพี่ พี่เล่น TikTok ไหมพี่ไม่เล่นเลยโห เย้ของกินแน่ ไม่ใช่ทั้งคู่ เขาบอกว่าเล่น TikTok ไหมไม่เล่น ไม่ ปัญญาอ่อน เล่นทำไม ทำมาหากินดีกว่า เออว่ะ แล้วเราจะไลฟ์ทำไมวะเนี่ย อะไร คุยกันเองไปก่อน แต่อย่าทำความเดือดร้อน อย่าสร้างความเสียหาย มีอึบด้วยนะ ต้องมีอึบ อึ๊บ อึ๊บ โอ้ยสุดยอด อืม อืม อึ๊บ ถ้าไม่ได้ใช้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันเป็นการป้องกันไม่ใช่การป้องปราม เอ้ยไม่ใช่การปราบปราม เอ้ย เจียนเจียนดูดิ เจียนดูดิมาใหม่งงว่าคืออะไรอ่ะงงหมดอ่ะ อ๋อดี ต้องแก้ด้วยการไม่งน มาใหม่ก็จะงงเพราะว่ามันจะงงมาก พองงมากก็เลย เป็นตลาดสดตลาดแห้งไป พอเป็นตลาดสดตลาดแห้ง ก็คือตามตัวเองไม่ทัน ได้แต่ตามเพื่อน เขาเรียกตามครสตัวเองไม่ได้ มันจะหลอย อึ๊บ อึ๊บ อืม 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 เลเป้ หลังมันในนี่หลังมันตึง ต้องเลดเป้ไว้ก่อน อืม อืม เออ อึบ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 แหมต้องอึบด้วย <laughs> อึบแล้วล้ม โอ้ย แล้ว TikTok เขาจะอ่านว่าเราอยู่หน้าจอปะเนี่ย ฮะ เขาจะมองว่าเราไม่สนใจปะ เขาจะปิดการมองเห็นนะ ดูดิ เริ่มแป๊กแล้วแป๊กแล้วอึ๊บโอ้โห ก็ทันงานอะ ทำงานอะ ไม่ได้หนีไปไหนนี่ ไม่หรอกโอเคจบ <laughs> ผมเข้าใจแล้วที่ทอส ครีม เธอเอาอีกแล้วนะ เธอปล่อยให้เพื่อนหลอยอีกแล้วนะ เพื่อนเขาหลอยแล้วนะ ทิทอดคืออะไร ผมก็ฉลาดน้อยขึ้นทุกวันอีกแล้ว ไอเราต้องตักฝั่งนี้เพื่อให้มันเทมาฝั่งนี้ดิ ง่าวอีกแล้วอึ๊บ เอาไป อึ๊บ มีอึ๊บด้วย อึ๊บ เฮ้ย พี่เคโคตรเลยอ่ะโคตรเหนือนมันลันเลย บ่ายโมงยี่สิบ โอเค ลุงอยู่แถวไหนหรอขึ้นอยู่ว่าใครถามไปไอจีไป ไอจีครับ อึบอ้าอึบอ้า เนี่ยถ้าผมเอาอันนี้ครอบแล้วมันจะ ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวเลอะมืออีก เกลียดล้าง โอเค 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 ว่า มีว่าด้วยมีว่าด้วย มีว่า ว่า จบ จบ ปุ๊บ ถุงหนึ่งก็ต้องมาคุยทีหนึ่ง โอเคแสดงว่าพวกเดียวกันดาโก้ ตอนนี้ผมอยู่ที่ดาว B32 ยังไม่มีวิวัฒนาการของความเป็น คอรสอนมากเท่าที่ควร เท่าที่เจอมนุษย์ของโลกดาว B43 เนี่ยนะ ลอยไป